ของแท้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 จะได้กินไหมเนี่ย มื้อนี้วันเสาร์สนุกนะครับมื้อนี้วันเสาร์สนุกครัวลุงโบ้มีอาหารปูเอ้ยบ่แม่นอาหารปลาครับ อาหารปลาครับมาเบิ่งกันได้หยังมากิน นี่อาหารปลาอาหารปลา
ทำนี่ละ
นี่ครับนี่ครับ
ปลาตะไคร้ต้นหอมมะขามเปียกใบกะเพรา
นี่ละนี่ละอาหารปลา
นี่ละ
ขั้นตอนนะครับ กระเดียวอึ่งเนี่ยลวกในหม้อครับ แต่ว่าก็สิบ่ให้เบิ่งหรอกครับมันโหดร้ายจ้าย เอาครับ ซาวเกลือ
ใส่มือดี
คั่นข้าวมันออกครับ
ใส่มือดีก็ตามมาไม่นี่
ซาวเกลือแล้วคั่นข้าวแล้วก็ลอกคราบมันออกมา เดี๋ยว นี่ครับ ซาวเกลือเรียบร้อยครับมันก็ดีเมื่อขาวๆนะครับนี่ รูปเมื่อมันออกทีครับให้มันเหลือแต่หนังมันดำครับ มันจะลดข้าวได้ อ้อยมือคือดำแท้ไปล้างมือก่อน เอา ซาวเกลือแล้วครับ คัดสปามันเรียบร้อยแล้ว มันก็จะออกมาประมาณนี้ครับ คราบขาวๆมันออกนะครับเนี่ย มันก็สิเหลือแต่หนังดำๆครับคราบขาวๆคือกับ ขันเอาใส่อะมันดีออกขาวๆอย่างน้อยนะครับนี่รูปออก มานี่ครับ อันนี้คือลวกแล้วก็ล้างซาวเกลือแล้วครับได้ประมาณนี้ บ่มีใบมะขามครับใส่หน่วยมันแทน ใบมะขามหามาได้ใส่หน่วยมันครับ ตำบักพริกข่าตะไคร้ ใบมะกรูดใส่หม้อครับ หม้อแก๊สเบอร์5ครับอัดลงไป เรียบร้อยครับ ปิดฝารอเดือด รอเวลาครับรอเวลา เพิ่งต้มนะครับเอ้าคือไปเห็นตัวอึ่งแล้วบัดนี้ โอ้ปั่นไฟลงมาดู นี่ครับนี่ครับรอเวลาครับยังบ่เปื่อย
เรือมาดูเรือดานังก็ดูเรือดานัง
เปื่อยแล้วครับเปื่อยแล้วต้มไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ อันนี้ก็ประมาณจักเที่ยง20แล้วนะครับ เปื่อยแล้วล่ะปรุงรสเอาเลย รสชาติพอดีแล้วก็ใส่ผัก ผักก็มีหอมผักชีกะเพราครับ มาเลยครับมาเลยครับมื้อนี้ต้มอึ่ง ต้มอึ่งครั้งแรกของปีครับ ครัวลุงโบ้ครับมื้อนี้ครัวลุงโบ้จัดต้มอึ่ง ต้มอึ่งเขาต้องใส่ใบมะขามนะครับโอ้หาใบมะขามบ่ได้ครับ ใส่หน่วยมะขามเอาครับมะขามเปียกเขานี่ละ
这哪有没有？
เม็ดเขาเม็ดงามครับเม็ดเขาก็เดินโอ
这地带跑去，还是木兰那么挂的啥？
้ กับเขาหลายครับก็เขาหลาย ของแท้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 จะได้กินไหมเนี่ย มาแล้วครับต้มอึ่งมาแล้ว เหียแต่มือ เหียแต่มือเหียแต่มือ สองถ้วยพอละ6 7 คนเอง สมาชิกมื้อนี้7 คนครับ7 คน8 คน บ่หลาย โอ้ฝากกับห้อง ก็ยังฝนนี่ตกเนี่ยครับ มาครับมาครับบัดนี้มาครับมาครับแล้วบัดนี้โอ้ต้มอึ่งครับ นี่ครับนี่ครับ มาครับบัดนี้ครัวลุงโบ้ได้เวลากินแล้วครับบัดนี้ มาครับมาครับบัดนี้ต้มอึ่งเทือแรกของปีนะครับบัดนี้มาแซ่บๆเหมือนกันครัวลุงโบ้ครับ
ลงต้องกินต้มหมูไงวะ
ยาย